ให้แล้วกันเนาะ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับพร้อมซ้อมสถานการณ์จำลองอพยพอัคคีภัยเวลา สิบนาฬิกาคนพร้อม พบเห็นกลุ่มควันบริเวณห้องธุรการครับ
ค่ะตอนนี้นะคะชุดกำลังค้นหาช่วยเหลือผู้ติดค้างด้วยนะคะ มีกลุ่มห้านะคะจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนขาดไปหนึ่งคนนะคะ ทีมค้นหาค่ะ ทีมค้นหาไปค้นหาหน่อยนะคะ กลุ่มที่ห้านะคะ
โอเค อ่าติดหนึ่งคนเหรออนุบาลสามไหม
ครบค่ะ โอเคค่ะ รายงานสถานการณ์การอพยพในครั้งนี้ โดยต้นเพลิงเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรขณะที่เด็กทำกิจกรรมต่อวิทยุหน้าเสาธงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กเข้าห้องน้ำช่วงเวลานั้นเกิดกระแสไฟฟ้า อยู่ตรงจุดรับไฟเครื่องเหลืองของห้องธุรการจึงเกิดเป็นประกายไฟไหม้อย่างเป็นวงกว้างจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้วก็แจ้งหน่วยดับเพลิงเข้ามาระงับเหตุในครั้งนี้ แล้วก็ขอรายงานจำนวนเด็กนักเรียนอนุบาลแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แบ่งออกเป็นห้ากลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งศูนย์เด็กเล็กกลุ่มที่หนึ่งจำนวน สิบสอง คนครบค่ะ โรงเรียนอนุบาลจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนขาดหนึ่งคนขาดหนึ่งคนคือเด็กชายบารมีมโนหงส์คาดว่าคงยังติดค้างอยู่ภายในตัวอาคารขณะนี้ชุดค้นหากำลังทำการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ติดค้างภายในตัวอาคารค่ะ
เดี๋ยวให้ใครรายงาน ใครรายงาน รายงานก็ได้ ให้ทุกคนกลับเข้าไปรายงาน
สถานการณ์ควบคุมได้แล้วครับ
ไปเลยตอนนี้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วครับไปเร็ว เร็วเร็วนายกมา งานนายก
ไหนคะมือแต่ลอยหรือยังทำไมเลยล่ะคะลูกคะอย่าเลยนะคะ